คนที่ตัดจบกับคุณไป เวลานี้เขายังคิดถึงคุณไหม เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คนคนนี้ที่ทิ้งคุณไป คนคนนี้ที่ตัดจบกับคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขายังคิดถึงคุณไหม คนที่ตัดจบกันไป คนที่ทิ้งคุณไป คนคนนี้ 5 ใบนะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณไหม คนที่ตัดจบกันไปแล้ว เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ ที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณได้เดินจากคุณไป หันหลังให้คุณไป เดินจากคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณมีประเด็นต่อกันเขาตัดจบจากคุณไป เขาเดิน หันหลังให้คุณไป คนคนนี้ สองดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เวลานี้เขามีความลังเลมากๆคนคนนี้ เขามีความลังเลมากมายสองจิตสองใจ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู King of Wands เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากคนนี้ เขาคิดถึงคุณจริงๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขายังคิดถึงคุณนะ คนที่ทิ้งคุณไป คนคนนี้ Four of Pentacles เขา ยังมีคุณอยู่ในใจ เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ เขาเอาคุณจากหัวเขาไม่ได้นะ คนคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลา ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป คุณสองคนต้องปรับตัวหากัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการพูดคุยกัน แล้วจะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆ Temperance เรามาขยายไพ่กันนะคนคนนี้ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเป็นคนค่อนข้างมีโก้นะคนคนนี้ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกันมีประเด็นต่อกันเขาได้ทิ้งคุณไปคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดหนักมากเวลานี้คิดหนักมากมายคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนุเวลานี้เขา คิดถึงคุณมากนะเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ของคุณ ที่ทิ้งคุณไปที่ตัดจบกับคุณไปเขาไม่เคยลืมคุณเขามุกอ่อนจากคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้